เอางานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
งานวันนี้ยิ่งใหญ่มากครับแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าโหพอผมได้เห็นกับตาแล้วตอนแรกเห็นแต่ผ่านในรูปนะครับแล้วพอมาเห็นของจริงผมเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบ
วิน อ่า
tourist attraction ใหม่เลยของไทยในช่วงตรุษจีนนี้นะครับเพราะว่านอกจากที่แบบจะยิ่งใหญ่แล้วผมว่าสายคอนเทนต์นี่พลาดไม่ได้เลยคือแบบต้องมาถ่ายรูปแน่นอนเลยครับทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ
อ่า อ่า อ่าฮะจริงๆเรามาร่วมงาน Kingpower บ่อยเหมือนกัน
บ่อยไหมครับเหมือนจะเป็นงานแรกเลยงานแรกเลยครับ
การแรกเลยเหรอที่ไม่ได้มา
ใช่งานแรกของกับ
King Power เป็นไงบ้างกับการทำมาร่วมงานที่นี่
King Power เลยครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมอยากมาร่วมงานบ่อยๆนะครับ
อ่า แต่วันนี้มาในธีมชุดสีน้ำเงินชุด King Power สี
อืม
King Power เลยนะ
ใช่ใช่ครับผมก็คือเหมือนปีที่แล้วเคยใส่สีแดงไปแล้วปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้างก็เลยเป็นสีน้ำเงิน
อ่า อ่าฮะ อ่าฝากเชิญ
อารมณ์เป็นราชามังกรของปีนี้ที่มาร่วมงานกับ Kingpower
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
อ่ะฝากเชิญชวนเลยค่ะมางาน
ได้ครับก็ฝากเชิญชวนมาที่งานอีเวนต์ของ Kingpower ด้วยนะครับผมในงานตรุษจีนนี้นะครับผม 13 วันเลยนะครับผมก็สามารถมาร่วมมาถ่ายคอนเทนต์มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับผมและนอกจากนั้นคือมาอีเวนต์เสร็จเนี่ยก็สามารถมาเข้ามาช้อปปิ้งมาทานอาหารในห้างได้เลยครับ
โอเค
อ่า
ซีรีส์กับใบเฟิร์น
ซีรีส์หน่อย
เฟิร์น
ครับผม
เป็น
จะได้ on แล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนแล้ว
โหดีใจมากครับเพราะว่าช่วงระยะเวลาในการถ่ายทำก็ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็ยาวมากๆเลยครับพอเหมือนได้จะได้เห็นผลงานตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆครับ
การทำงานกับใบเฟิร์นเป็นยังไง
โอ้สนุกครับดีมากครับคือตอนแรกเราก็แอบเกรงนิดนึงเพราะว่าพี่เขาเป็นเบอร์ใหญ่
เป็นแล้วเราไม่ใช่เหรอ
เราก็เลยแบบว่า
เราก็ใหญ่นะ
<laughs> เราเด็กใหม่ไงเรายังเด็กใหม่อยู่ครับ
อ่า เออ
ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ใบเฟิร์นครับแล้วก็ด้วยความสามารถเขาคือเก่งมากๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเติมเต็มพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เราต้อง push เองมากขนาดไหนวินกว่าจะแบบได้ระดับถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับเขาได้
โอ้ก็พยายาม push ตัวเองเรื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าคือเขาเป็นคนที่แบบเป๊ะมาก
อืม
คือเรารู้สึกว่าพอแบบบางทีเราทำงานอื่นเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเรากลับมาถ่ายปุ๊บเราจะมีแบบ lost บ้างหลุดไปบ้างหายไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่พี่ใบเฟิร์นคือทุกครั้งที่กลับมาคือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจนแบบโหเรารีบทำการบ้านให้หนักขึ้นหนักขึ้น
เออ
แอบไปขอเคล็ดลับพี่ใบเฟิร์นยังไงบ้างไหม
ไม่ได้ขอเลยครับ <laughs> เราก็พยายามดูว่าแบบเขาเวลาเขาเล่นเนี่ยเขามีวิธีการยังไงเพราะว่าเขารับส่งกับเราตลอดอยู่แล้วครับ
แน่นอนวินกดดันไหมพอซีรีส์มันใกล้จะ on แล้วเพราะว่ามันต้องมีการเปรียบเทียบแน่ๆกับเวอร์ชันของเขา
ครับผมก็มีความรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ตั้งแต่ตอนถ่ายตั้งแต่เริ่มผลิตแล้วครับเรารู้สึกว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเราเต็มที่ในส่วนของเราให้มากที่สุดก็โอเคแล้วครับ
ความยากของซีรีส์เรื่องนี้สำหรับวิน
ผมว่าความยากของมันเนี่ยคือ ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์รีเมคเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้าง นานนิดนึงของสมัยก่อนนิดนึงนะครับแล้วพอกลับมาทำใหม่ผมว่าตั้งแต่คุยเรื่องบทเลยผมก็มีแบบแนะนำไปบ้างด้วยว่าแบบมันน่าจะปรับให้เข้ากับสมัยนี้มากขึ้นนะบทอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกับตัวต้นฉบับมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับพยายามปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยของตอนนี้ให้มากขึ้น
มีแอบ spoil บอกความเป็นไทยที่แบบคนไทยจะได้สัมผัสแบบพิเศษไหมในเรื่องนี้
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับผมก็คือ
ยังไงบ้างไหม เออ
represent ความเป็นไทยซ่อนอยู่ในแทบจะทุกตอนเลยครับใช่
อ่า
จะได้ชมเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ได้ชมเร็วๆนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนคอนวินนะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ทาง
แฟนคอน
Thai Ticket Major ได้เลยนะครับแล้วมาเจอกัน
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างวิน
โหตื่นเต้น
มันตอนนี้มันก่อนเข้าห้องซ้อมไปแล้วตอนนี้ไปไกลถึงขนาดไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ ตอนนี้เรียกว่าประมาณโอ้เยอะเหมือนกันครับคือเราผมพยายามซ้อมให้เรียกว่าครบทุก part ให้มากที่สุดเลยครับแล้วก็ค่อยมาเจาะ
อืม
detail แต่ละอันเก็บรายละเอียดแต่ละอันครับก็ตอนนี้ก็คือแทบจะร้อยแต่ว่าคือเราเหลือเราเก็บ detail แต่ละ part ให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดใช่
แล้ววันนี้ยังกังวลใน part ไหนเต้นร้องหรือว่า
เออ
เต้นเต้นน่าจะได้หรือว่า
เออเออ
จริงๆก็เต้นเป็นห่วงเต้นเพราะว่าแบบเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเต้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม
เออ
รู้สึกว่าพยายามซ้อมเต้นให้มากที่สุดครับ
เออทุ่มเวลาให้กับการเต้นตรงนี้กี่ชั่วโมงยังไงอ่ะจะต่อ
ใช่ โอ้เยอะมากๆครับเพราะจริงๆวันหนึ่งผมก็ไปแบบตั้งแต่ประมาณ10โมง11โมงอย่างเงี้ยแล้วก็ลากถึง3-4ทุ่มอะไรเงี้ยครับพยายามแบบยิ่งถ้าเกิดต้องเป็นวันที่ว่างทั้งวันนะถึงจะทำแบบนั้นได้แต่ว่าถ้าวันไหนที่มีงานมีเว้นก็พยายามจะที่จะกลับไปซ้อมต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม แสดงว่าลายเต้นยาก
อ่า
แสดงว่าลายเต้นยาก
<laughs> ต้องรอดูนะครับ
เออ
ต้องรอดู
จริงๆพอได้เต้นแล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ที่แบบว่าพอดูในกระจกแล้วเฮ้ยเราก็ได้ว่ะหรือยังไง
อืม
ก็เอาเรื่องอยู่นะผมว่า
เออ
ผมก็พอตัวผมก็พอตัว
อืม
เออเต็มสิบ
8 เต็ม 10
อืม
ผม
เต็มสิบเต็มสิบเลย
ประมาณ11เรื่อง
อ่า
ตายแล้วตายแล้วกดดันกว่าเดิมเลย
อันนี้โฆษณาเกินจริงหรือว่ายังไงแสดงว่า part เต้นนี่คือครึ่งชั่วโมงเลยโชว์เปิด
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูไงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับอยากจะได้รู้ว่าแบบเต้นเป็นยังไง
อ่า
แต่อย่างไรคนก็คาดหวังกับซื้อไอ้ scene moment ซึ้งๆที่แบบว่าความในใจของเราที่จะบอกกับ
ใช่
โอ้มีแน่นอนครับผมว่าเป็นแฟนคอนที่ครบรสมากๆนะครับมีทั้งแบบมีทั้งเต้นมี dance มีแบบว่าชิลๆมีนุ่มละมุนผมว่าครบรสมากจริงๆครับ
เออ
เตรียมใจในการเสียน้ำตาไหมครับ
โอ้ยของแบบนั้นไม่ต้องเตรียมใจครับ
เออ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เราหรือแฟนคลับ
<laughs> เกิดขึ้นเกิดขึ้นแน่นอน
เออ เออ
ใช่ใช่ครับผม
กลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับไหม
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นอันนี้โมเดลก็คือเดี๋ยวจะมีทั่วเอเชียด้วยมั้ย
ใช่ครับก็จะมีพอจบอันนี้ของที่ไทยครับเราก็จะนำรูปแบบนี้ครับคอนเซปต์นี้ไปต่างประเทศต่อ
ตอนนี้มี plan ประเทศไหนบ้างวินที่คิดว่าไปแน่นอนี
ตอนนี้ม plan บ้างแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอทางค่ายประกาศอีกที
กี่ประเทศฮะกี่ประเทศคร่าว
ตอนนี้ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอยู่ในช่วงเจรจา
ย้ำอีกทีเราจะได้ดูวินเต้นวันไหน
อ่า
ได้ครับขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ไบเทคบางนานะครับถ้าเกิดว่าใครว่างหรือว่าใครยังไม่มีบัตรนะครับก็สามารถซื้อทาง Thai Ticket Major ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาเนี่ยจริงๆเรามีไลฟ์ด้วยก็สามารถซื้อบัตรไลฟ์ได้ด้วยครับ
ๆวาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้างวิน
วาเลนไทน์ปีนี้
เออ
ก็เตรียมตัวคอนเสิร์ตเนี่ยแหละครับ
โอ้โห ไม่เหงาบ้างเหรอเวลาถึงวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ เรามุ่งมั่นกับคอนเสิร์ตมากไงจนเราแบบเราก็เป็นวันวันหนึ่งที่เราแบบต้องไปซ้อม
เออ เออเวลาเห็นเพื่อนๆหรืออะไรเขามีแฟนมีอะไรเงี้ยวินรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกยินดีกับเขาครับเขาใครมีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาครับยินดีครับ
อ่า เออ เคยถามถึงตัวเองไหมว่าเอ้ยเมื่อไหร่
ใช่ ครับ
จะลองมีคนคุยสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คงถ้าเกิดว่ามันถึงเวลามันมีจังหวะที่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคือหมายถึงว่าเราก็เราปล่อยให้ตัวเองเป็นปกติอะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันเจอคนที่ใช่
อ่า อ่า
ก็ใช่แค่นั้นเองใช่
มันเป็นวาเลนไทน์ที่โสดมากี่ปีแล้วว่าวิน
โอ้
โอ้โหแล้วใช้คำว่าโหแล้ว
โหจำไม่ได้เลยมึนเลย
เออ เออ เออ
ครับ
หรือแบบหรือวินถือเคล็ดอะไรแบบ
เออ
งานถ้าเกิดไม่มีคู่งานมันจะปังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออถือเคล็ดหรือเปล่าไหมบางคนอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่นะครับคือผมไม่ได้ถือเคล็ดอะไรขนาดนั้น
เออ
อ่า
ครับก็อย่างที่บอกก็คือปล่อยเป็นตามธรรมชาติครับ
อ่า
ถ้ามาก็มา
แต่ก็ยังไม่มีเจอใครเลย
ใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณคร
โอเค
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ับ